อะไรมาบอกพี่เขา
ออกขอหมดได้ไหมไปมันต้อง
ดูอ่ะอ่ะอ่ะมันมีใครดูนะ
รหัสรหัส
อ้าวนี่ปิดแล้วอันนี้อ่ะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพยายาม
กระดาษปิดอ่ะกระดาษปิดอ่า
โทรพยายาม เพราะเดี๋ยวมันอาจจะขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ รับแจ้ง9โมงเท่าไหร่
เก้าโมงเศษๆครับถ้าไม่เกินเก้าโมงสิบเก้าโมงสิบห้า
ส่งส่ง
อ่าต้องส่งเนี่ยอ่านะ
เขียนชื่อตัวเองไว้ด้วย
อ่ะเปิดดิเปิดดิเปิดดิลองเปิดดิเคยมีการติดต่อเคยอะไรกับเขาแล้วเข้าใจป่ะ
ไอ้เดี๋ยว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 ตั้งแต่จุฬา
เข้าใจป่ะนี่ส่งไปเรื่องที่อะไรเนี่ย
อะไรครับอะไรครับ ผมตำรวจโทธวัชชัยรองกับ
นี่ ส่งสองครั้งส่งมาสองครั้ง
บางมดครับผมขออนุญาตรายงานเหตุนี้ครับ9โมงประมาณไปนำไปนำเรียนหลายๆครั้งแล้วนะครับที่เป็นไอ้
อันนี้ไม่เรื่องส่วนตัวนะอันนี้
นี่ครั้งสุดท้าย
แล้วก็
อ่านี่ครั้งสุดท้าย
เรา
เอ็ดเดือนหนึ่ง
ที่เป็น
แล้วมีไอ้เมลแรกอ่ะ
อ่าเมลแรกอ่า
อ่านั่นแหละเมลแรกของเขา
อันนี้ก็คือพูด
โอ้จะปีแล้วเลยนะเดือนสามเฮ้ยปีแล้วเนี่ย
มันนานแล้ว
อ้าวมาแปดฝากขอบคุณนะ
สิบแปดเดือน
เยี่ยม
ตั้งใจเลยตั้งใจมาเลยตั้งใจมาเลย
ตั้งใจตั้งใจเลยครับ ตั้งใจมา
ปกติแบงก์ก็มีน้ำให้กิน
ผมไม่ได้บอกเขานะเขาตั้งใจมา
เขาเลี้ยงน้ำ เขาไม่เลี้ยงน้ำปกติในในแบงก์มีน้ำให้กิน
เขาตั้งใจมา เป้าหมายอยู่ที่นี่
เขาไม่วางเข้าไปเลยนะ
ซอยยี่หกบ้านอยู่ซอยยี่หกบ้านอยู่ซอย
เดินมาไม่ไกล
ใช่
ไม่ไกลเลยนะเดินไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วแต่คือเป้าหมายเราตั้งมาหลายนานที่ยังว่าเราต้องมาแล้วสาขานี้
ไม่ไกล ก็แรกๆกะจะแรกๆก็คือว่าไม่อยากไอ้ไม่อยากอะไรมากแต่ว่ามัน
ก็มีปัญหาเขานะใช่ไหม
ใช่มันมีปัญหาครับแต่
แต่ว่าเราก็คิดเมื่อคืนหรือว่าคิดตอนไหนที่เราตัดสินใจลงมา
ก็คิดมาสักพักแล้ว
พักแล้วนะคือเป้าหมายของเราคือต้องการอะไร
ก็คือความเสียความเสียหายคือเหมือนเหมือนเหมือนทางแบงก์อ่ะอ่ะสองสองอย่างนะอันแรกคือการระบบการระบบของแบงก์มันไม่ดี
ในในเรื่องในเรื่อง
ถูกไหมอัน การสอบ
การสอบอาจจะจัดจัดหาคนเข้ามา
สอบ อ่ะครั้งครั้งแรกยอมครั้งแรกยอมครั้งแรกผิดจริงๆครั้งแรกคือ
คือเราผิดในเรื่อง
การสอบครั้งแรกเราสอบแค่ครั้งเดียวถูกไหมเราไม่สอบมีสองรอบ มันไม่บอกเราเราก็เราก็ไม่ได้เข้าไป
คือมันสอบสองครั้งก็เราเล่นเข้าไป
แล้วเราไม่รู้ ใช่ถูกต้องอ่าเราไม่รู้แล้วเราสอบรู้แล้วก็คือเราสอบเสร็จเรียบร้อยปกติก็คือทำตามอะไรทุกอย่าง มันก็มีชื่อเราติดแล้วก็คือว่า
คือติดยังไง
มันมีเลขมันมีเลขไอเนี่ยของของแบงค์ไม่ตรวจสอบได้ตรวจสอบได้นะครับตำรวจ
ไม่แน่ตรวจสอบผ่านผ่านผ่านแบงค์ใช่ไหม
ใช่มันจะมีมันมันจะมีมันเบอร์มันจะโพสต์เอาไว้ว่า
แต่คือที่เขาคัดเลือกคือ
เลขบัตรประชาชนนี้ผ่านแล้วมันจะมีบอก
ผ่านในการคัดเลือกรอบแรก
มันจะมีเขียนใช่มันมีเขียนมา แล้วก็เงียบหายไป ก็ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวเราเราสมัครทางจ็อบออฟกัน
ไม่ไม่เขาเขาไทยเขาไทย
เออจ็อบไทยเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ช่วง
ก็น่าจะช่วงไอ้ไอ้ไอ้ที่มันมี
ช่วงแรกปีที่แล้วเดือนสาม
มันมี
มีนาปีแล้วเหรอ
ในเมลเมลก็มาน่าช่วงนั้น
ใช่ไหมไอ้ไอ้ที่เรากดที่เดือนสามใช่ไหม
น่าจะช่วงประมาณเนี้ยเมลมันมีเมลอยู่เมลมันบอกวันที่อยู่
เดือนสาม เดือนสามปีที่แล้ว
มีหลักฐานเป็นเมลเพราะเมลมันมีการส่งมากลับมา
เราก็สมัครไปแล้ว
ตำแหน่ง
เอ่อ BSO ไอ teller น่าจะ teller ไอที่มันอยู่หน้าที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ตำแหน่งแรกที่จะทำเลยก็คือเริ่มอ่ะจะเริ่มก็คือค่อยขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อคือเคาน์เตอร์ teller teller เขาเรียก teller
teller นะข้างเคาน์เตอร์
เราไปสอบที่ไหนมา
สอบอยู่ เดี๋ยวนะครั้งแรกก็อยู่ที่สะพานควายแล้วที่เข้าห้องน้ำเขาอยู่ข้างหลัง
ของสาขาเขาเลยสาขาใหญ่
ใช่
ไป
ใช่ไม่แล้วอีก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 คู่นี้ถ้าเกิดว่าเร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 าบอกเราสงสัยเราเราสามารถทำได้ไหมหรือว่ามันมันล่าเราล้วงสงสัยแต่มันไม่มันไม่เกี่ยวกับเรานะถ้าสงสัยว่าทางแบงค์มันไม่โปร่งใสเราเราสามารถพูดได้ไหมหรือหรือไม่ได้เกี่ยวไหมเกี่ยวไหมมันเป็นล่าล้วง
ถูกต้อง
เพราะสอง
สมัครอีกครั้งที่สอง
ใช่เราซ้ำอีกที
ไปสอบที่เดิม
ใช่ไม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 ่ใช่ที่สอง
บอก I.O. เลยบอกรายการ I.O. เลย
นะ
แล้วเสียหาย
ที่ทำให้เสียหาย
ตรงนี้เหรอ
ให้เสียหาย
กสิกรใช่ไหมฮะ
เออ
ครับ
แล้วยังไง
ก็คือเราทำการสอบไปแล้ว
ใช่
ทุกอย่างขั้นตอนตรงหมดเลยแล้วแล้วเขาไม่มีการเรียกสอบ
อืม อืม
ก็เลยจะโดนตามสิทธิ์ตัวเอง แต่ไป
มันคืออะไรเราไปสมัครกันหรือไปฝากเงิน
ก็คือมันมีสองเรื่องไม่ใช่เรื่องเดียวก็คือเรื่องแรกคือเรื่องการสมัครงาน
อืม
เรื่องที่สองก็คือ ก็คือเขาเอาเรื่องข้อมูลความลับของเราไปเปิดเผย
นะเปิดเผยที่ไหน
คาดว่าน่าจะสื่อออนไลน์คาดว่า
เราจะเรียกร้องค่าเสียหายเท่าไหร่
ก็ได้ส่งเมลไปบอกเขาแล้วส่วนตัว
เท่าไหร่
น่าจะน่าจะมี
บอกไปบอกร้านบอกไปตามความจริงอะ
บอกบอกได้บอกได้
เท่าไหร่
ก็ครั้งสองครั้งครั้งแรกก็เป็นหนึ่งสามตัวล้าน
ร้อยสิบเอ็ดล้าน
ครั้งที่สองก็คือเราเพิ่มอีกสิบเท่า
เออ
ก็เติมหนึ่งตัวอีก
ก็เป็นเอ่อพันกว่าล้าน เราเสียหายยังไงเนี่ย
ก็ทำให้เสียเสื่อมเสื่อมเสียชื่อเสียง
เหรอชื่อเสียงทำไมแพงจังอ่ะ
อืมมัน
แล้วใช่
ก็อยู่อยู่ตลาดคลองสอง
อ๋อซึ่งเราเรียกไปตั้งพันกว่าล้าน
อะไรเลย
เนี่ยอืมพันกว่าล้านเราไปทำอะไรพันล้าน
ผมไม่มีสถานที่
ผมไม่เอา เราไปสมัครเป็นอะไร
นะครับ
สสมัครงานเป็น
ที่
ตำแหน่งอะไร
ที่ธนาคาร
อ่า
ก็อยู่ตัว seller
เสร็จแล้วจบมา.